สวัสดีค่ะ ชื่อนันค่ะ อยู่คริสตจักรนครชลค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อหนุ่มครับคริสตจักรนครชลครับ
ค่ะ ที่นครชลได้ยินว่าคุณหนุ่มเป็นประธานในสมัยนี้นะคะ แล้วก็คุณนันเป็นเหรัญญิกใช่ไหมคะกลุ่มออมที่คริสตจักรชื่อว่าอะไรนะคะ
ครับ กลุ่มออมของเราชื่อว่านครชลพัฒนาครับ
อ๋อแล้วตั้งมากี่ปีแล้วคะ
ตั้งมาเจ็ดปีแล้วครับ
อืม
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อฉลองนะครับ จำปาวัตะ อันนี้เป็นภรรยาสุดสวยของผมนะครับ น้องเดือนนะครับ เราอยู่คริสตจักรนครชลครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออัมพรปิงเมืองค่ะ อยู่คริสตจักรนครชลนะคะ อ๋อ เมื่อก่อนเป็นหนี้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็ยืมตรงนู้นมาใส่ตรงนี้ ก็เป็นหนี้ไม่จบไม่สิ้น
ก่อนเข้าร่วมกลุ่มออมการเงินของเราเป็นการเงินที่ติดลบนะครับ เราเป็นหนี้นะครับ เป็นหนี้พี่ชายในการที่ผมทำธุรกิจขายน้ำเต้าหู้ เพื่อจะต้องยืมเงินเขาเอามาลงทุนนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ หมื่นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นหนี้รถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ด้วย ช่วงก่อนที่จะมาเข้ากลุ่มออมเป็นหนี้เยอะครับ ประมาณ ห้าถึงหกหมื่นบาท
เราก็เคยกู้หนี้ยืมสินจากมอเตอร์ไซค์เนาะหมวกกันน็อกก็รู้ความโหดร้ายเขาเป็นแบบไหน
ก่อนหน้านี้คือเราไม่รู้จักวิธีการบริหารการเงินค่ะ แต่เมื่อเรามารู้จักกับกลุ่มออมพัฒนากลุ่มกลุ่มออมนี้นะคะ
อืม
ก็ทำให้เรารู้จักการใช้เงินมากขึ้น มีสติในการใช้เงินมากขึ้น
อืมอืม
แล้วก็ทำให้เรามีเงินเหลือในการออมมากขึ้นด้วยค่ะ
อืมค่ะ
ครับ พอได้เข้ามาร่วมกลุ่มออมนะครับ ก็กลุ่มออมเขาก็ให้ความรู้ในการที่จะ มีวินัยในการออม มีความรู้ มีพื้นฐานให้กับเราได้รับการอธิษฐานเผื่อ ได้รับการสอนและก็นำไปใช้ได้จริง เกี่ยวกับการเงินทำให้การเงินเขาดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ การมีวินัยครับ กลุ่มออมนี่สร้างเราให้เป็นคนมีวินัยออมสม่ำเสมอ แล้วการมีวินัยตรงนี้แหละจะทำให้เรามีเงินเก็บ แล้วก็มีเงินที่จะบางทีการบริหารอย่างอื่นเนี่ยมันออกไปง่ายเกินไปครับ แต่ถ้าเรามีจิตใจที่เราจะต้องไปออมไปออมทุกๆอาทิตย์เนี้ยมันก็จะบางทีเราก็จะเก็บเงินส่วนนั้นน่ะมาออมได้ครับ
อืม
ก็มีกลุ่มออมก็ทำให้เรามีเงินไปใช้หนี้เขา เราก็ออมไว้เพื่อที่เวลามีปัญหาอะไรเราไม่ต้องรบกวนพี่น้องคนอื่น แล้วเราก็มีเงินตรงนี้เป็นฉุกเฉินไว้สำหรับไป ไปใช้หนี้ใช้สิน และอีกอย่างหนึ่งก็มีเงินอีกส่วนหนึ่งที่เราจะเก็บเอาไว้ช่วยพี่น้องเวลาพี่น้องเดือดร้อนอะไรที่เราจะช่วยได้เนาะ
อืม
แล้วแต่ว่าจะมีเรื่องอะไรที่เราจะช่วยได้ไม่มากก็นิดๆหน่อยๆก็ยังดี
ขอบคุณพระเจ้าตอนนี้ปลดหนี้ได้แล้วนะครับและเราก็เป็นไทยไม่ต้องเป็นหนี้อีกแล้ว
ว้าว ว้าว
ก็ไม่ได้เดือดร้อนแล้วค่ะ ก็ไม่มีหนี้สินอีกต่อไป แต่เราก็พยายามออมต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่วันหนึ่งเราอยากได้อะไรเราก็ไม่ต้องไปเดือดร้อน
ครับก็หนุนใจสำหรับคนที่มีปัญหาด้านการเงินนะครับ ให้ สละเวลา นิดหนึ่งในการเข้ามาเรียนรู้กลุ่มออม มารับคำอธิษฐานเผื่อ รับคำหนุนใจ และก็นำความรู้ที่ได้จากกลุ่มออมเอาไปใช้ด้วยความตั้งใจและก็พึ่งพาพระเจ้าครับ
ก็อยากหนุนใจว่าอย่าไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบเนาะ เพราะว่ามันจะวนอยู่อย่างนั้นน่ะ มัน มันไม่มีทางหลุดพ้นได้ นอกจากว่าเราจะมาทำกลุ่มออมอย่างเงี้ย แล้วสิ่งไหนที่เราไม่จำเป็นเราก็ตัดออกไปบ้าง อะไรที่เราไม่จำเป็นเราก็ไม่ซื้อ เพื่อที่ว่าเราจะมีเงินเก็บ มีเงินเหลือเนาะ ที่จะไปใช้หนี้เขาหมดเร็วๆ